ครับนี่พ่อลูกอีสานนี่แหละเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้บ่ มีหยังบ่ได้ถ่ายโดนนะครับคลิป มีเวลา มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศไอ้หลังบ้านที่มาให้อาหารปลานะครับ ปลาในสาเลี้ยงไว้ครับ หลายเดือนแล้วล่ะ ปลาจาระเม็ดปลาอย่างนี้ล่ะแต่ตอนนี้มันหลายจะปลาจาระเม็ดครับ ปลาจาระเม็ด เห็นไหมครับ ปลาจาระเม็ดส่วนหลาย กินเป็นยังไงบุพี่น้องบ่ลองเลือกเบิ่งเทียแรกครับ มันเป็นจะกินบ่ปลาจาระเม็ดผมก็บ่เคยกินนะครับแต่เพิ่นว่า นี่ ลองเบิ่งเลี้ยงไว้ใหญ่แล้วล่ะ ฝ่ามือแล้วล่ะครับ ปลาให้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นปลาไปซื้อ เอากิน โอ้น้ำโป่งมาหอดพี่น้อง ครับตัวใหญ่นะตัวอื่นก็ปลาคอปลาหยังก็มีอยู่ครับปลากดปลาหยังผมคลิปก่อนผมลงไว้ก็มี แต่ว่า บ่ทันไหน บ่ทันกินครับปลาจาระเม็ดกินเงียบไปก่อน ตอนนี้มันตัวใหญ่ เป็ดกับพ่อเป็ดครับเป็ดกับล้อกินยาลอยมาขังฟัง จาระเม็ด กินเก่งเก่งพี่น้อง เอา พักอันนี้แหนแดงครับนี่แหนแดง นี่แหนแดงเอา แหนแดงเอาปล่อยลงผมซื้อมา2 กิโล ปล่อยลงสระคืนเดียวเบิดเลยครับแหนแดง ปลามันมักที่ไหนบุ กินเบิดคือกัน นี่แหนแดง เอากินกิน เวลาว่างๆเลิกงานมานะครับ นั่งเล่นกับไก่แน่กับให้อาหารปลาแน่เพลินๆไปนะครับ ครับสากะสาบ่ใหญ่หรอกครับ เลี้ยงไว้พอได้กินไว้รับแขกเทศกาลรับพี่น้องมานะครับพอได้กิน ถ้าอยากกินปลาก็ดิพอได้ ตกกินแน่นอนครับ เอา อาหารทั้งแหนแดงตัวใหญ่กับใหญ่ตัวใดกินเนี่ยเก่งกับใหญ่ตัวใดกินมาทันหมูกับ พอดีใหญ่หลอดหลอดอยู่ก็มีนะครับนี่ที่ทอฝ่ามือเท่านั้น เอากินไป เราจะจระเม็ดครับไปอื่นมากล้าเข้ามาใกล้ ยันจระเม็ดกัด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมันก้างหลายบางคนก็ว่าก้างหลายบางคนก็ว่าก้างบ่ค่อยหลายดอก พอกินอยู่คันว่า ผมก็บ่ทันได้เคยกินเห็นว่ามัน ไอ้ถูกดีก็เลยซื้อมาเลี้ยงตัวละบาทนะครับซื้อมาจากตัวน้อยๆตัวซอ2นิ้วนี่นะครับ ตัวละ2ตัวละบาทตัวซอ2นิ้วนี่แหละมาเลี้ยงไว้ ตอนใหญ่ประมาณนี้ก็4 เดือนละ ได้4 เดือนนะครับ3 เดือน4 เดือนนะครับ ใหญ่แล้วเอา เริ่มใหญ่แล้ว ใหญ่แดงพร้อม ใส่ ใหญ่แดงใส่อ่างปลาไปกินอันเกิดแพ้ดีดี แตกซุ้มมือได้แหน่แดง มันนี่เป็ดที่บ่ลงมูได้ไหม จะเป็ดลงมากวน เริ่มใหญ่แล้ว แต่แนวเดียว หมู่อื่นมาเขามาใกล้มันเลย กินเป็นไหนบุติเดี๋ยวอัน ไอ้บักทหารมาก่อน เปลี่ยนเอาคือมันรอกินมันนี่เป็นยังไง <laughs> มันกับปีใหม่
ปีใหม่พอดีเนาะ
ปีใหม่รอบไปปนิมาเรียกว่าทำบุญหายตาก็ไปหลับพอดี
อืม
จะลองเบิ่งก็ที่ใหญ่พอดีเนาะเป็นเดือนเป็นเดือนก็ที่ใหญ่ตอนนี้ก็พอกินแล้วเนาะเอา
โอ้ทำนี่ใหญ่แล้วเนี่ย อืม
ตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวน้อยก็จัง หลอดๆเนาะ แต่แนวเดียว ถ้าบ่แซ่บกินบ่ดีก็ โละตัวรอบหน้าแค่ปลาไม้มาลง <laughs> ลองเลี้ยงเบิ่งก่อน สะพานบ่ เอา กินเข้าไปเอา คลิปนี้กับบ่เบิ่งหยังหรอกครับถ่ายให้เบิ่งปลาหลังบ้านนี่ซื่อครับ อาหารยามมื้อแลงค่ำๆอากาศหลังบ้านค่ำๆครับ อาหารปลาเพลินๆ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฉันเลยนะครับ สวัสดีครับ